พอแหลมเฮาคนเพลงเก่ามาเล่าความใหม่
เพลง
ซื้อเพลงหยังเพลงเทพพร
บุญนำพาหรือวาสนาเนาะ
โอ้ยเฒ่าผีปอบ
บ่แม่นบ่
อันนั้นรักขำกำแพงสังทองสีใสจังนี้มันร้องแต่สายพันธุ์เดียวกันเนาะเจ้าก็ได้ โอ้ยเฒ่าผีปอบโอ้ย
ผมมักร้องเพลงคนตายเด้
นี่
คล้ายๆเพลงวิ่งว่าวไปใส่กันหน่อย
เรายั่งอยู่นี่เด้โตเรานั่งโคโบกอยู่นี่
กูบ่ทันตาย
เออ ว่าว่าท่านตายกูเปียซื่อ
ผมมีผู้ใดเล่นเล่นแน่ผู้เดียวนั่นล่ะ
เอาเอาแม่คิดฟ้าร้อง
เอ้า
อืมมานี่
เอาเอาแม่ฟ้าร้องกองกลางวานแม่
ตบจะบัดเลยนะ อืมขั้นเขียวเลย
อืมพัดเขียวแลบลิ้นแล้วฟันศอกเจาะได้ป่ะเนี่ย เพลงอันนั้น <coughs> เพลงอัน โอ้ยผมขึ้นซื้อบ่ของเทพพรนี่แหละ
ว่าเบิ่ง
จากน้องที่บขสไหม อันนั้นแหละคิดฮอดได้แน่เด้อ
จากน้อง จากน้อง
นี่บ่
ที่บขส จังหวัดอบ ถิ่นเกิดบ้านเก่า
หุ่นแล้วระดับอาจารย์นี่นะ
น้ำตาไหล เห็นขวัญใจให้กระเป๋า
จิตหวั่นไหว
จิตหวั่นไหวคือคนไข่สีบ่เศร้าไก่และน้อสองเฮาไก่กันคนละบอน
ใคร อืม
อายจะสั่งไม่ร้อยช่าง
มาตรฐานนี่เลยเสียง
อย่าโศก
เดือนห้าเดือนหก
เดือนห้าเดือนหก อายจะวกมาเคียงมอน
จงอยู่คอยคอยท่าอยู่บ้านคอน
จงอยู่คอยคอยท่าอยู่บ้านก่อนเด้อ
เด้ อ
เห็นชายใหม่อย่าเปลี่ยนใจไปบางอ่อนจะเฝ้าเจ็บเงินเป็นก้อน
อาจจะย้อนมาพนอ
แล้วจะย้อนมาพนอ
นี่นี่ท่อนท่อนประหารท่อนต่อไปนี่แหละยา
อย่าสิลืมเด้อลาวันที่สิบสามเมษาสิมาสาอยู่หมองเก่า
เนี่ย นี่มองไหนล่ะ
อยู่หมองเก่าอยู่หมองเก่า
เนี่ยมาตรฐานนี่ว่าเพียงนี่นะ
นี่แหละ เนี่ย
หาอยู่ไกลๆนะนะ
เอาเนี่ย
อยู่แม่เน้นไปบ่ได้หรอก
แม่นุ่ยมาไปถ่ายอยู่หม่องอื่นว่าถ่ายหม่องเก่าตัวถ่ายหม่องอื่นยันจำบ่ได้เนาะ ต่อใกล้จบแล้ว
น้ำตาไหลฮะ
ถ่ายอยู่หม่องเก่าคำที่อ้ายสั่งเจ้า
คำที่อ้ายสั่งเจ้า น้องอย่าเฝ้าลืมคำอ้ายขอ
สงกรานต์
สงกรานต์บ้านเฮา
ไอ้นงยาวเออไม่ยืนรอ
ให้น้องเยาเออมา มายืนรออยู่ที่บกสจังหวัดอบเดือละนาง
สุดท้ายไปนี่รถจะเคลื่อน
รถจะเคลื่อนจากขวนเรียนเสียแล้วน้องแต่รถดังก้องแสดงว่าสองเฮาต้องห่าง
นู่นแหละ
น้ำตาไหล
เดี๋ยวเบื้องหน้า
เลี้ยวเบื้องหน้าน้ำตาไหลเป็นทางหากโอกาสว่างว่างส่งไปวาง
เขียนมามั่งจอมอ
จอมอ
โอ้ยสุดยอดอีหลีในเพลงนี่ คิดฮอดอ้ายเด้อนั่นล่ะซื้อเพลงอ่ะ
อ่ะ
คิดฮอดอ้ายแหน่เด้อ
พี่น้องได้ในเด้อยกมือตัว
เอาเนี่ยผมมา
ยกมือ
ครับ
ขึ้นบายบาย
เดี๋ยว โอ้นัดวันนัดวันให้น้องรอโอ้
นัดวันให้น้องรอเออ
ย คิดพ้อแล้วเพลงนัดวันให้น้องรอบัดใดพี่น้องโอ้ยบัดใดสับสน
แม่น
อลหม่าน
ตัดตัวนวล
ก็ตัวนี่ระดับอาจารย์เพลงเก่าม่วนนี่นี่แหม
เอ้ย
เพลงเพลงอมตาเด้พ่อเนี่ย
อมตะ
โอ้อมตาติ
มันอมตะ
นี่เพิ่นสิฟ้าวแต่งตัวขึ้นฮ้านครับเมื่อวานเพิ่นไปไสบุ <laughs> เมื่อวานเพิ่น
เมื่อวานนี่พยอง
เมื่อวานพะยองเพิ่นไป จวด
ไปเหยียบไปที่ไอ้แม่
เอาเข็นมาอีกแล้ว
เออเอากิน
เดี๋ยวเอาเข็นมาคือเก่า เพิ่นไปจวด
บ่เข้าทางเฮาดอกแต่ว่า สู้ สู้ก็วัดโจสู้ได้เลย
อืม
พ่อเป็นผู้สร้างลูกเป็นผู้สู้ อันนี้คือกัน
โอ้ สายสายสายเลือดนักสู้อะ
พ่อสร้างลูกสู้ สายเรียนนักสู้ สู้ไผว่าเนี่ยก็บ่ขยะแขยง
อืม
บ่ได้สะเทือนขวัญ
บ่ได้เซียนตัวสยองขวัญเลย
สู้ซะอย่างสู้เลย
นั่นล่ะ
สู้สู้สู้
ที่พ่อแหลมเฮาศิลปินคุณภาพเด้พี่น้องนี่
เออ
อย่าเป็นบรรพบุรุษหมอลำแล้วเด้อนี่ <coughs> จักหน่อยสิมีถ้ามีผู้ส่งเรื่องเลาสิได้ศิลปินแห่งชาติอยู่เด้อก็มีผู้ใดส่งให้เลาบ่บุ
ปลาหมดไว้ตัว
นี่มันน่าได้เด้อีพ่อก็
เออเขียนเรื่องมาบ่อยู่พอ
เลาผู้พร่ำวอดอยู่ในวงการมานี่จักว่าจักปีแล้วเนาะ
พศยี่สิบเอา
พู้นน่ะลำมาแต่พ.ศ. ยี่สิบ
ได้พักปีหนึ่งสองปีบ่
เดี๋ยวนี้อายุเท่าใดบัดนี้
เจ็ดสิบห้า
พู้นแหล้ว ก็
อย่างเจ็ดสิบหก
ห้าสิบปีซะไปในวงการไป
บ่สี่สิบห้าสี่สิบหกปีบ่พอห้าสิบ
อืมสี่สิบเออสี่สิบกว่า
อยู่หันสามสิบเก้าปีมันอยู่ในแปดปีเป็นเท่าไหร่
สามเก้าก็เป็นสี่สิบเจ็ด
เออ
สี่สิบเจ็ดปี
สี่สิบเจ็ดปี อยู่หันพศอยู่หันสามสิบเก้า ลงมาพศห้าเก้าเลย เดี๋ยวนี้พศ หกเจ็ด
สู้ไปซะก่อนตัวนะ เดี๋ยวอย่าอย่าไปอย่าไปเป็นไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ห้วยแล้วมันตกน้ำท่วมเลยคันนั่งใกล้ห้วย
ไปแล้ว เฮ้ย ไปยังไปนั่งไกลหวย
เอ้า
สิบเอ็ด
มีแต่ว่าไปนั่ง อั่นเป็นไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ห้วยไว้ ไปหยังอยู่รอฟังห้วยว่าซั่นเถาะ
ไปสิบเอ็ด
ไปหาซีเบ็ด วานมื้อนั้นก็บ่ได้จักตัว
<laughs>
เขาเจ้าอั่นซุมอั่นเวทีว่าเขากางมอง
ได้โพสต์ทีมสามตัวซ้ำนี่แหละ
เขากางมองมีแต่บักรุ่นบักฝ่ามือกลางๆเลย
ใช่ใช่
หนองนั่นล่ะหนองอีพ่อย่างเลาะอยู่มื้อนั้นอยู่บางพลีน่ะ
บอกก็สิถอยเขาจะไว้พิงไหล
ก็ล่ะเทิงเทิงปลิงเทิงงูเขาว่า ผมก็บ่กล้าลงทีแรกผมว่าสิเอาอีมองอีพ่อไปกางเดะ
โอ้ย
เอาขอบคุณอีพ่อแหลมหลายๆคลิปนี้
ก็เลยหา หาวิธีเอาเวทใส่ได้บัด
โอ้ยมันเบ็ดมันก็บ่ไปบ่ถึงกลางน้ำเนาะ
เออ
เอาขอบคุณอีพ่อแหลมหลายๆครับโอ้ยนี่แหละระดับอาจารย์นี่ครับพี่น้อง
เออ
เดี๋ยว
มาถามโลดเพลงเก่าๆแก่ๆว่ามัน
นี่เนาะ ครับพ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ
บ่ได้บ่ได้